สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโปรแกรม TitanDesign กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
โปรแกรม TitanDesign เป็นโปรแกรมออกแบบชิ้นส่วนของโครงสร้างอาคารนะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้งานบน Excel โดยใช้ วี บี เอ ช่วยในการเขียนคำสั่งในการใช้งานนะครับ หรือผมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นโปรแกรมออกแบบโครงสร้างชิ้นส่วนของโครงสร้างทางเลือกนะครับ มาชมกันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็อัปเดตโปรแกรมกันอีกนิดนึงนะครับ โปรแกรม TitanDesign สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อของตัวโปรแกรมของหน้าต่าง หรือแต่ละชีตได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ได้ แล้วก็เปลี่ยนลายน้ำได้นะครับ กลับไปดูวิธีในการเปลี่ยนได้ที่ อี พี ที่สิบ นะครับผม ต่ออย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ว่าด้วยของการออกแบบชิ้นส่วนโครงสร้างฐานราก F สาม นะครับ นี่ครับ กดคลิกเข้ามาได้เลยนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เราก็ต้องใส่ชื่อชั้นฐานรากตรงนี้นะครับ รายละเอียดของฐานราก แล้วก็มีชื่อของฐานรากเป็น F สาม นะครับ ถ้าในโครงการนั้นๆมี F สาม หลายตัวก็ใส่ได้เป็น เป็น F สาม เอ F สาม บี อะไรนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยได้ครับ แล้วก็สามารถเซฟบันทึกเก็บได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วน covering ผมตอนนี้ผมให้เป็น สิบ แล้วกันนะครับ แล้วก็ขนาดของเสาตอม่อ ก็จะมีให้ใส่นะครับ A ก็คือทางด้านยาว B ก็คือตรงหน้าตัดนี้นะครับ ที่โชว์ให้ดูครับ สี่สิบ กับ หกสิบ นะครับ มีให้เลือกนะครับ นี่นะครับ จะมีรายละเอียดให้เลือก B ระยะ B ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็มาใส่ป้อนค่าหน่วยแรงในแนวแกนที่กระทำต่อฐานรากนะครับ ซึ่งได้จากการวิเคราะห์โครงสร้างด้วยวิธีกำลัง และตัวคูณเพิ่มกำลังนะครับ หนึ่งหน่วยนะครับผมนี่นะครับ มี หนึ่ง ดี แอล แล้วก็บวก หนึ่ง แอล แอล นะครับ ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนค่าที่สองก็เป็นค่า พี ยู max นะครับ ก็ใส่ตามตัวคูณเพิ่มกำลังของแต่ละท่านนะครับ โดยที่มาเลือกตัวคูณตรงนี้นะครับ ว่าท่านใช้อะไรในที่นี้ผมใช้เป็น หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ตรงนี้ก็จากโปรแกรมวิเคราะห์โครงสร้างของแต่ละท่านนะครับ ใส่เลือกใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ป้อนค่าหน่วยแรงนะครับ ในการรับกำลัง แล้วก็มาเลือกชนิดของเสาเข็มนะครับ ซึ่งผมก็จะมีให้เช่นเคยนะครับ ประมาณ หก หน้าตัดนะครับ มีเสาเข็มหกเหลี่ยม เสาเข็มรูปตัว ไอ เสาเข็มรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีเสาเข็มเจาะ มีเสาเข็มไมโคร เสาเข็ม micropile นะครับ แล้วก็ span micropile นะครับ ก็เลือกหน้าตัดได้ตามตรงนี้เลยนะครับ มีให้เลือกนี่นะครับ ในที่นี้ผมให้ผมเลือกเป็นเสาเข็มสี่เหลี่ยม สี่สิบคูณสี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็จะมี safe load ให้ที่ เจ็ดสิบแปด ตันต่อต้นนะครับ ต่อไปก็เรามาเลือกนะครับว่าระยะ ดี หนึ่ง ก็คือระยะห่างระหว่างเสาเข็ม สอง ต้นนะครับนี่นะครับ ดี หนึ่ง ก็ในเบื้องต้นผมจะมี guideline ให้อยู่ที่ไม่ต่ำกว่า สาม ดี นะครับ ก็คือขนาดของเสาเข็มนะครับ นี่นะครับ ก็คือต้องมาดูค่าตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ในการ ในการเลือกค่าใช้จ่ายต้องให้มากกว่าค่านี้นะครับ แต่ถ้าเลือกมากกว่าค่านี้แล้ว ยังไม่ผ่านตรงนี้ยังไม่ผ่านเราก็ต้องมาพิจารณาในเรื่องของการเพิ่มถ้าหากว่า shear punching shear ไม่ผ่าน beam shear ไม่ผ่านเราต้องมาพิจารณาเรื่องอความลึกของฐานรากนะครับ ในที่นี้ผมจะเพิ่มนะครับเป็นสัก เก้าสิบ นะครับผม นี่นะครับ เพิ่มเป็น ห้าสิบ จะสังเกตเห็นว่าไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ต้องเพิ่มเป็นอย่างน้อย อ๋อ ถ้าถ้ามาคลิกที่ช่องที่ไม่ใช่ตัวป้อนค่านะครับ เป็นช่องอ่าไม่ใช่ตัวเลขสีน้ำเงินครับ โปรแกรมก็จะเตือนครับ ไม่สามารถที่จะใส่ค่าในเซลล์ที่เลือกได้ เราต้องมาคลิกที่นี่ก่อนนะครับผมจะใส่เป็น หนึ่งจุดสามห้า นะครับสำหรับระยะ ดี หนึ่ง นี่นะครับ ก็โอเคนะครับผม โปรแกรมก็จะทำการคำนวณนะครับ เช็ค punching shear ให้นะครับ ถ้าขึ้นคำว่าโอเค ตรงนี้ขึ้นโอเคนะครับ ถ้าเลือกพายขึ้นโอเคแล้วเนี่ยจะมีให้ตรวจตรงตรงผ่านก็คือคำว่าโอเคเนี่ยให้ตรวจเช็คกันนะครับว่าอย่างโปรแกรมก็จะคำนวณความต้องการของเหล็กหน้าตัดของเหล็กนะครับนี่นะครับ ยี่สิบสี่จุดสามเจ็ด แต่ว่าตอนนี้เราใส่ไปแค่ สิบแปด ก็เลยไม่ผ่านนะครับผม เราจะเพิ่มตรงนี้ก็เพิ่มเป็น เพิ่มจำนวนได้นะครับ ในที่นี้ผมให้เป็น หก เส้น ส่วนตรงนี้เป็น diameter ของเหล็กนะครับ ผมก็จะเพิ่มเป็นเหล็ก ยี่สิบห้า แล้วกันนะครับ ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดสี่ห้า ตารางเซนติเมตรนะครับ ซึ่งมากกว่า ยี่สิบสี่ ก็โอเคถ้าผ่าน แล้วก็มาเลือกสุดท้ายก็มาเลือกเหล็กรัดรอบนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเลือกเป็นเหล็ก สิบหก ก็แล้วกันนี่นะครับ หลังจาก development length check ตรงนี้ก็คือต้องงอฉากขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คือเช็คแล้วก็คือถ้าปล่อยไปอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็ไม่ผ่านนะครับ ก็คือระยะตรงนี้ไม่ผ่านก็ต้องงอฉากตรงนี้ขึ้นมา รูปแบบของ หน้าตัดฐานราก F สาม ก็จะประมาณนี้นะครับ มีสาม layer นะครับผม เสริมเหล็กไปสาม layer นี่นะครับ เหล็ก layer ละ หก เส้นนะครับสาม layer ก็จะมีรายละเอียดให้นะครับ แสดง ขนาดต่างๆของ ฐานราก F สาม นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็โอเคแล้วครับ เราจะมาทดสอบการ พิมพ์ พิมพ์ตารางออกแบบนะครับผม แต่ก่อนที่จะพิมพ์ก็คือต้องกดเซฟบันทึกค่าเข้าไปก่อนเลยครับ นี่นะครับปุ๊บโปรแกรมก็จะทำการเก็บค่าต่างๆไว้นะครับ เพื่อที่จะได้เรียกย้อนกลับมาดูได้นะครับ หรือจะแก้ไขอะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เซฟแล้วก็กดเข้าไปดูค่าที่บันทึกนิดนึงนะฮะ นี่ครับจะสังเกตว่าผมมีอยู่สองโครงการ ผมทำ F สาม ไว้สองโครงการ แต่โครงการนี้แต่ละโครงการก็จะมี F สาม อยู่หนึ่ง หนึ่งต้นนะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่หน้าออกแบบชีตหน้าออกแบบนิดนึงนะครับ นี่ครับก็มาเลือกได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในที่นี้ก็จะมีเลือกแค่ต้นเดียวก็คือหน้าที่เราทำการออกแบบนี่แหละ ถ้าเลือกโครงการอื่นก็จะไม่ให้เลือกนะครับเช่นเคยนะครับ ก็เซฟบันทึกเก็บไว้ก่อนนะครับผม เพื่อที่จะ กลับมา สมมุติ เรามีฐานราก F สาม หลายๆฐานรากก็สามารถที่จะเลือกกลับมาแก้ไขได้นะครับ หลังจากที่เราทำการเซฟแล้วเราจะมาแสดงผลการพิมพ์ ดูนะครับว่า เมื่อพิมพ์แล้วจะมีในลักษณะอย่างไรครับ โอเคนะครับ ก็มาที่ print พี ดี เอฟ นี่นะครับ กดปุ๊บ โปรแกรมก็จะล็อกมุมซ้ายบนแล้วก็ขวาล่างนะครับ ไว้อัตโนมัติ แล้วก็ สั่งพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ ให้นะครับ รอสักครู่นะครับ กดใหม่อีกทีนึงครับปุ๊บ นี่นะครับ โปรแกรมก็จะบันทึกนะครับ ให้ใส่ชื่อก่อนนะครับ ในที่นี้ ผม document ผมใส่ไว้ที่ document แล้วกันนะครับ ให้เป็น test print ตรงนี้นะครับ กด save ปุ๊บ ก็กด save แทนที่เข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากก็จะมีประมาณ สาม แผ่นนะครับสำหรับ ในการออกแบบฐานราก F สาม นะครับ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ หากใครจะดูรายละเอียดนะครับ ในการออกแบบหาค่า ต่างๆนะครับ ก็สามารถเลื่อนลงมาได้เลยครับนี่นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนลงมา นี่นะครับฐานราก F สาม นะครับ ก็จะแสดงรายละเอียดว่าในการหาค่า เป็นมายังไงนะครับ นี่นะครับ Pattern Shear Check อันนี้คือตรวจสอบระยะต่างๆโหลดนะครับ นี่ก็มา Beam Shear Check นะครับ เช็คว่าผ่านหรือเปล่านะครับ แล้วก็มี Moment Design เพื่อที่จะหาเหล็กเสริมนะครับขนาดเหล็กเสริมนี่นะครับ แล้วก็จะมี Development Length Check ให้นะครับว่าความยาวที่ใช้เพียงพอหรือไม่นะครับ สังเกตว่านะครับ แอล ดี มันต้องการเมตรยี่สิบสอง แต่ว่า ระยะของฐานรากที่เรามีแค่ แปดสิบ เพราะฉะนั้นต้องงอฉากขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผม ก็มาดูที่ ตาราง พิมพ์เลยนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ โอเคนะครับ กลับมาแล้วนะครับ โปรแกรมก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะเอาชื่อของ Engineer นี่นะครับ มาใส่ที่ข้างล่าง ด้านล่างขวาเนี่ยนะครับ เพื่อที่ทำการเซ็นแต่ละแผ่นเลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาของ ชีตในการรายการคำนวณนะครับ ออกมาแล้วครับสวยงามนะครับ ปึ๊บก็จะมีชื่อให้เซ็นนะครับนี่นะครับ รายละเอียดสามแผ่นนะครับผม โอเคนะครับสำหรับในการออกแบบฐานราก F เสาเข็มสามต้นนะครับ หรือ F สาม นะครับ ในตัวอย่างต่อไปก็จะเป็น ออกแบบฐานราก ที่มีเสาเข็มสี่ต้นนะครับ F สี่ นะครับผม นี่นะครับ เข้ามานี่เลยปุ๊บ นี่นะครับ F สี่ นะครับผม นี่นะครับเสาเข็มสี่ต้นมีลักษณะ detail ก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูหน่อยนิดนึงนะครับ นี่นะครับเสาเข็มสี่ต้น ทางนี้ทางนั้นก็โปรแกรม TitanDesign ก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะในการออกแบบนะครับ ยังมี นี่นะครับเป็น project plan นะครับ เป็นการเขียนแผนงานอย่างง่ายนะครับผมไปโชว์ให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับ สามารถที่จะออกแบบแล้วก็เขียน S curve ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ตัวเลขราคาไปยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ทำงานได้สะดวกนะครับ หลังจากที่เราเขียนเฉพาะกรอกเฉพาะตัวสีน้ำเงินนี่นะครับ ใส่ชื่อ activity คือ กิจกรรมการทำงานของแต่ละอย่างนะครับ แล้วก็มาป้อน duration ว่ากี่วันถึงจะเสร็จนะครับ แล้วก็มากำหนด ราคานะครับผม ก็ที่จะสามารถออกแผนงานได้ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีแท่ง bar chart มีตัวอัปเดตให้ แล้วก็มีชื่อที่เป็นงานแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์อัปเดตนะครับ เป็นเหมือนเป็น progress นี่นะครับให้นะครับ ถ้าผมลบออกทั้งหมดนี่นะครับนี่ลบลบออกหมดเลยนะครับ สามารถที่จะเขียนได้ใหม่นะครับ รวดเร็วนะครับนี่ครับ Gantt chart กดปุ๊บครั้งเดียวนะครับ ก็ที่จะสามารถนี่นะครับพิมพ์ออกมาได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะเขียน S curve ก็มา S curve นี่นะครับ ซึ่งทุกคนอยากจะเขียนนะครับ อยากจะเห็นนะครับ อันนี้เป็นเป็นโปรแกรมเขียน bar chart อย่างง่ายนะครับ เขียนแผนงานอย่างง่ายเพื่อที่นำเสนอเหมาะมากนะครับ ที่จะทำเป็น Master Schedule นะครับ แล้วก็จะมีตัวรายงานเป็น progress line ให้นะครับว่าณปัจจุบันนี้เราทำถึงไหนอะไรยังไงแล้วนะครับ สามารถที่จะตรวจสอบดูคล้ายๆเป็น milestone นะครับ ตรงนี้นะต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะแสดงให้ดูว่าโปรแกรมโปรแกรม TitanDesign นี่สามารถที่จะเขียนแผนงานได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องออกแบบชิ้นส่วนของโครงสร้างได้อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับมันอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ ผมพอดีผมอัดนี้ไปด้วยกินทรัพยากรนะครับ นี่ครับมันก็จะเขียนเป็น bar chart ให้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบไอตัวที่เป็นสีขาวๆทึบๆนี้ก็มากดนี่ได้ครับ โปรแกรมก็จะทำการให้มันเป็นโปร่งใสนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเส้น progress line นะครับ ถ้าอยากจะเลือกวันที่ที่เราเช็คดูนะครับว่ามันวันนี้ทำงานได้เข้าเป้าไหมก็มากดตรงนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นเป็นเส้น progress line ณปัจจุบันที่เราจะเช็คตรงนี้ สังเกตว่าตัวที่อัปเดตไปเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์งานนะครับ ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์งานณปัจจุบันต้องทำงานแล้วเสร็จถึงตรงนี้แล้วก็คืออาจจะยังล่าช้าอยู่นะครับ อันนี้เป็นแสดงให้เห็นคร่าวๆนะครับเป็นโปรแกรมเขียนแผนงานอย่างคร่าวๆ แต่ก็สามารถที่จะเขียน S curve ได้ ในอนาคตผมก็จะเขียนเพิ่มอีกสองเส้นนะครับ ซึ่งเป็นเส้นที่เงินที่ใช้จริง แล้วก็เงินที่เปรียบเทียบกับตัวเส้นนี้นะครับ เส้น S curve นี่ครับ ก็จะมีอีกสองเส้นที่ต้องการเขียนนะครับ แต่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำไปให้เรื่อยๆครับ อีกสองเส้น ไม่ได้มีแค่วางแผนงานนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับ สัญญานี่นะครับ สัญญาในการก่อสร้างก็มีให้นะครับ สัญญา แล้วก็มีเอกสาร สัญญา ทำกับ owner สัญญาทำกับ sub ผู้รับเหมา subcontract อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมี daily report มีเอกสารให้ด้วยนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมี คิว ซี checklist นะครับผมนี่นะครับ มีหัวข้อเป็นหัวข้ออะไรตั้งแต่เริ่มตอกเสาเข็มเลยนะครับ ว่า ให้เช็คตรวจสอบมีรายละเอียดในการตรวจสอบนะครับว่า แนวเขตที่ดิน ตำแหน่งนะครับ ในการปักผังสำรวจงานตอกเสาเข็มนี่นะครับ มีรายละเอียด ให้นะครับนี่ครับจนถึง คิว ซี ที่แปดนะครับ ผมทำไว้แปด คิว ซี นะครับนี่เข็มรั้วบ้านฐานรากรั้ว นี่ครับ มีหลากหลายนะครับสำหรับโปรแกรม TitanDesign ไม่ใช่ว่าเฉพาะ ออกแบบชิ้นส่วนโครงสร้างเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับฐานราก F สี่ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ